สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน ตอนนี้เรากำลังเดินทาง มาที่ ภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ เรามา เรามาจาก เรามาจากภาคอีสานของประเทศไทย ตอนนี้เรากำลังไปโซนภาคเหนือของประเทศไทย ฝนตกมาตั้งแต่ นครราชสีมานะคะ หรือโคราชบ้านเราเอง จนตอนนี้เราอยู่เอ่อ อุทัยธานี เข้านครเราอยู่นครสวรรค์
เฮ้ย
เราอยู่เลี่ยงเมือง
เรื่องเมื่อไร
เราอยู่เลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะคะ
มันอยู่ทำไมไทย
ฝนก็ยังตก ฝนก็ยังตกถนนก็ยังลื่น มีพายุอะไรหรือเปล่า อ๋อ
ลองนึกถึงว่าลูก
ง่วงก็จอด
นั่นแหละพอบอกพ่อจะเดินอาบน้ำแล้วพ่อจะนอนสักชั่วโมงนึง
อ่ะถ้าอาบถ้าอาบแล้วนอนไม่ได้หรอ
แล้วพ่อจะนอนแล้วทำไมอ่ะ
อาบแล้วตื่น อาบแล้วตื่นเลย ถ้านอนก็นอนก่อนแล้วค่อยตื่นมาอาบ
โทรออกมาอีก แล้วก็ไม่ไปนะ